ตามหาเพื่อน ชวนมารวย ฟังไม่ผิดนะครับ ผมโค้ชออสสอนสร้างรายได้ นะครับ ผม <coughs> ตอนนี้เราพูดถึงแล้วก็อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งผมมีเพื่อนที่รักกันมากเลย สมัยเมื่อตอนที่เราทำเป็นลูกจ้างด้วยกันนะครับ รักกันมาก แต่ตอนนั้นน่ะ เมื่อต่างคนต่างเดือดร้อนเนี่ย เราก็ช่วยเขาไม่ได้ เพราะว่าเราก็กินเงินเดือนนะ เขาก็กินเงินเดือน เขาก็มีหนี้มากมายเลย นะ เขาก็พยายามที่จะหารายได้เข้ามาเสริมนะครับ นะ ตอนนั้นเราก็ <coughs> รู้จักธุรกิจ นะ ซึ่งเป็นธุรกิจอิสระ ก็เรียก business owner นั้นเราก็เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้เราได้ความรู้มานะ เราว่าโอ๊ยในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะเลย วิธีการหาเงิน ในยุคนั้นไม่มีออนไลน์นะเป็นออฟไลน์ นะครับ หลังจากนั้นเราก็พอเรามีครอบครัวนะครับ ภาระเราเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะเพื่อนคนเนี้ยไม่รู้ไปไหนไหน ตอนนี้ผมตามหาเพื่อนคนนี้ ตามหาเพื่อนชวนมารวย ทำไมผมกล้าพูดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำธุรกิจ และมันเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเลย มันเป็นธุรกิจที่เขาเนี่ยสามารถอยู่กับบ้าน ก็สามารถสร้างรายได้ที่บ้านได้ ธุรกิจที่ผมทำอ่ะมันเหมาะกับทุกคนเลย จะเป็นแม่บ้านจะเป็นใครก็แล้วแต่ ที่ต้องการมีรายได้เข้ามา หรือจะเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ได้ ต้องการมีรายได้เสริมเข้ามา ผมก็พยายามนะครับ ที่จะ หาเพื่อนคนนี้ครับ มาพยายามบอกในสื่อต่างๆ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะ ก็คงไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยพอเขาไม่เข้ามาอยู่ในวงการเนี่ย มันก็จะเจอตัวกันยาก แต่คิดว่าสักวันหนึ่งผมต้องเจอครับ เพราะว่าผมเอาคลิปต่างๆเนี่ย ส่งเข้าไปใน แพลตฟอร์ม ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ อยู่ที่ว่าเขาเข้าไปเล่นไหม แต่ถ้าเขามีความโชคดีอยู่ที่เจอผม นะครับ ผมจะช่วยเขา ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเจอสิ่งดีๆนะครับ เรารีบบอกเพื่อน รีบช่วยเพื่อนครับ แล้วจับมือกัน วันนี้ผมยังพูดเลยว่าตามหาเพื่อนชวนมารวย นะครับ ความจนเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ วันนี้ถ้าคุณได้ลิ้มรสของความสำเร็จ คุณจะบอกว่ารู้อย่างนี้ กูสำเร็จนานแล้ว ขอประทานโทษนะครับ รู้อย่างนี้ โอ้โหทำไมไม่มีใครมาบอก วันนี้ผมก็เลยต้องใช้สื่อทั้ง TikTok ทั้งแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียล เพื่อที่จะบอกเพื่อนว่า เฮ้ย กูตามหามึงนะ กูจะชวนมึงมารวย แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ผมโค้ชออสเน็ต โค้ชออส